ไอยรามอเตอร์สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆมาชมกับคันนี้นะคะ Hino Series 5 นะคะ 344 แรงม้า จดทะเบียนปี 58 ค่ะ ส่วนช่วงล่างคันนี้นะคะเป็น 2 เพลาแหนบนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมภายในกันต่อเลยนะคะ มาเลยค่ะ อุ้ย โอ้ และนี่ก็จะเป็นภายในของคันนี้ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ภายในก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ นี่แพนไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนส่งมอบนะคะ เรามีทำอะไรให้บ้างเหรอคะ เราเช็คระบบเครื่อง ระบบไฟ ระบบแอร์ให้นะคะ และเรายังรับประกันเครื่องและเกียร์อีก 30 วันนะคะ และเรายังเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้อีก 2 ลูกค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย